ร่วมสร้างสรรค์โดยโอวัลติน
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
ไฮ
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว
ถึงเวลาสร้างสรรค์กันแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเรามาแต่งบะหมี่ของเราเลยดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ
ดีนะคะ เดี๋ยวของพิตต้านะคะพี่เจจะเอาบะหมี่ลงให้
อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด
เอาเลย ทำเลย
แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้
พิตต้าเรียงเป็นรูปอะไรอะคะ
มีไม่หิว
อันนี้สองข้างเป็นอะไรเนี่ย
ตา
เป็นตาใช่ไหม งั้นเอาหมูแดงเยอะๆตรงกลางดีไหมคะ แล้วก็ผักล้อมรอบเลย ก็ตอนนี้พี่เซกำลังจะลวกปลาในน้ำซุปที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย รอให้น้ำเดือดสุด ในน้ำซุปก็มีประกอบด้วยหัวไชเท้า เห็ด แล้วก็กระดูกหมูนิดหน่อยค่ะ อืม แล้วก็มาความหวานจากเนื้อสัตว์ก็จะมาจากปลาที่เราเอามาลวกตอนนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้ของพี่เซก็เรียงปลาอยู่ข้างบนให้ดูสวยงามนะคะ
ของพี่เซน่ากินมากเลยค่ะ
เดี๋ยวพิตต้ามาช่วยพี่เซทำต้มยำไหมคะ
อยากทำต้มยำมาก
อยากทำต้มยำมาก โอเค ค่ะ พริกไทยด้วยเหรอ ได้ โรยนิดเดียวนะ ก็เดี๋ยวก็จะมีเครื่องต้มยำนะคะ มีน้ำพริกเผา น้ำปลา พริกป่น พริกป่น แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ อ่ะ พี่ต้าเอาเผ็ดเยอะหรือเผ็ดน้อยดีคะ
เผ็ดเยอะๆหนูเคยกินเผ็ดเผ็ด
เผ็ดเยอะๆนะ โอเค หนูเคยกินเผ็ดๆนะ น้องๆคนไหนที่อยากจะลองทานต้มยำนะคะ พี่เจก็แนะนำให้ใส่น้ำพริกเผานิดเดียว ให้มันมีรสชาติต้มยำนิดหน่อยก็พอค่ะ อืม ใช่เลยค่ะ รสชาติที่เซชอบ
ขอน้ำซุปด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เอาเยอะๆเลยนะคะ พิต้ารู้ไหมคะว่าบะหมี่เนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน
ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยเมืองจีน มาจากเมืองจีน พี่เซกำลังแค่จะชวนพิต้าว่าเราจัดโต๊ะสไตล์จีน เสิร์ฟอาหารจีนดีไหมคะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปจัดโต๊ะกันเลยดีกว่านะคะ
เย
เย้
้ พี่เซคะทำไมต้องทำแบบนี้อะคะ
อ้าว ก็อันนี้เป็นที่เราจะตกแต่งสำหรับวันนี้นะคะ ตอนที่เราจะเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยว พิต้าอยากช่วยพี่เซทำไหมคะ
อยาก
เพราะว่าพี่เซเตรียมมาอีกอันหนึ่งให้พิต้าช่วยทำ อันนี้ก็มีแต่อุปกรณ์ที่เราหาได้ที่บ้านง่ายๆนะคะ หนึ่งเขียง สอง ที่โรซูชิที่เป็นไม้ทำจากไม้ไผ่นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนี้เมืองจีนก็มีไม้ไผ่เยอะใช่ไหมคะ อะไรที่เป็นไม้ไผ่ก็จะทำให้เราคิดถึงเมืองจีนเนาะ สาม เชือกร้อย อืม เราจะร้อยให้มันเป็นอย่างนี้ ข้างหลัง ก็คือเสียบเข้าฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง โอเค
เป็นโบเลย
แล้วก็ผูกโบง่ายๆเลย เดี๋ยวให้พี่ต้าผูกโบเดี๋ยวเราก็จะร้อยด้านหลังเสร็จแล้วค่ะ ถาดไม้ไผ่สไตล์จีนของเรา ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ของพี่ต้า วางไว้เลย แล้วก็ถาดนี้เหมาะมือเด็กมากเลยด้วยนะคะ เห็นไหม เสิร์ฟแล้วไม่หล่นด้วยเนาะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
ยังไงอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
วันนี้หมดเวลาของพี่เซและน้องพิต้าแล้วพบกันได้ใหม่ในเวลา
อยากจะชวนคุณสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
เชฟ
ค่ะสำหรับวันนี้พี่เซกับน้องพิต้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ
น้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ลองดูเช
ะ
ะ
ฟน้อยช่างคิด
สัปดาห์หน้าเชฟน้อยช่างคิดมีเมนูง่ายๆทานแล้วชื่นใจมาฝาก
ลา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  เพียงแต่รักแค่ลอง
อย่าลืมติดตามนะคะ
โอ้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 มาลองเข้าครัวกันนะ